สวัสดีครับผลงานนวัตกรรมของเราคืออุปกรณ์สำหรับติดตามและพยากรณ์อนุภาคของฝุ่นละอองขนาดละเอียดพิเศษ ด้วยการเรียนรู้ของเครื่อง โดยอาศัยสภาวะอุตุนิยมวิทยา จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพื่อพัฒนาต้นแบบการเรียนรู้ของเครื่อง แบบมีผู้สอนในการทำนายอนุภาคฝุ่นละอองขนาดละเอียดพิเศษ PM 0.1 ซึ่งมักมีราคาแพง และเข้าถึงได้ยาก โดยนำเสนอนวัตกรรมใหม่ ผ่านการพัฒนาเครื่องมือเซ็นเซอร์ตรวจจับปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยา ประกอบด้วย ความชื้น อุณหภูมิ ความเร็วลม และเซ็นเซอร์ PM 2.5 ออกแบบมาให้มีคุณสมบัติในการวิเคราะห์ และทำนายอนุภาคฝุ่นละอองขนาดละเอียดพิเศษ PM 0.1 โดยมีคุณสมบัติเด่นดังนี้ 1. ราคาประหยัด อุปกรณ์มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าเครื่องมือตรวจจับอนุภาคฝุ่นละอองขนาดละเอียดพิเศษ PM 0.1 ทำให้สามารถเข้าถึงได้ง่าย 2. บำรุงรักษาได้ง่าย เนื่องจากข้อที่ 1 ต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง ทำให้การบำรุงรักษาเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น ฝุ่นเป็นภัยเงียบที่เรามองไม่เห็น แต่สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้อย่างรุนแรง อุปกรณ์ของเราช่วยตรวจจับฝุ่น PM 2.5 และแปลงเป็น PM 0.1 ที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลต่อสุขภาพได้อย่างรุนแรง ด้วยข้อมูลแบบเรียลไทม์เราสามารถรู้ทันคุณภาพอากาศรอบตัว และวางแผนป้องกันตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการแก้ปัญหาฝุ่น เริ่มต้นจากการมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น อุปกรณ์นี้ช่วยให้ทุกคนรับรู้คุณภาพอากาศรอบตัวได้อย่างแม่นยำ ทั้งเด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรือผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เพื่อให้แต่ละลมหายใจปลอดภัยมากขึ้นในทุกวัน นวัตกรรมนี้ช่วยให้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสภาวะอุตุนิยมวิทยา และฝุ่น PM 0.1 ได้ดียิ่งขึ้น เราพัฒนาตัวแบบการเรียนรู้ของเครื่องที่ทำนายอนุภาคฝุ่นได้แม่นยำเกิน 80%พร้อมทั้งสร้างเว็บแอป ที่ให้ข้อมูลคุณภาพอากาศและฝุ่น PM 0.1 ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อช่วยให้ผู้คนดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น ผลงานนี้สามารถต่อยอดใช้งานได้จริงทั้งในระดับบุคคลและหน่วยงาน โดยใช้เป็นเครื่องมือในการเฝ้าระวังคุณภาพอากาศ ทำนายค่าฝุ่น PM 0.1 ล่วงหน้า และแจ้งเตือนความเสี่ยงได้แบบเรียลไทม์อีกทั้งยังสามารถนำไปใช้ในโรงเรียน โรงพยาบาล หรือชุมชน เพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพ และวางแผนจัดการสิ่งแวดล้อม